นี่นั่นตรงนั้น
มาแล้วครับอีกรอบหนึ่ง
ยายตรงนี้ปลาเยอะมากอ่ะ
รอบนี้ มาดักปลาเยอะมาก อะไรวะ
อยากลงไปเล่นอยากลงไหม
เดี๋ยวเลยเดี๋ยวดูลงไปเดี๋ยวเอานี้ไปดักก่อน
เราลง
บอกใจแล้วเมื่อกี้เจอปลาช่อนกับปลาหมอเด็ก
ยายปลาตัวเล็กแล้ว
เมื่อกี้เจอปลาตัวใหญ่ด้วย
ปลาตัวเล็กที่เรา
อันนี้เรามาดักเป็นมุ้งครับ เป็นมุ้งดักปลา นี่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  เอาปีนปีนก้างก้างก้างมุ้งดักปลานี่เอา
เมื่อกี้ปลากระโดด
ตั้งกันสิ
ดึงดึงดึง
ใช่เมื่อกี้ปลากระโดด
เดี๋ยวเล่ที่ตรงนี้
เอารถมารถมารถมา
ว้ายระวังตก
น้องทำเป็นไหม
ไม่ เป็น
นี่ดึงตรงนี้ดึงนี่
ดึง
ดึงดึงแถวบนนี้ถือถืออันไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาถือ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 นี่
ถือกล้อง
ถือกล้องถือกล้องไทยได้ก็ เดี๋ยวไปก่อน
มีเป็ด
นี่
นี่ เป็ดตกปลา
อ่า
หน่วย
นี่
เป็นร่มเลยขอเข้าไปในร่มหน่อยอะ
เอาเนี่ยมันคือขาขาเบิ้ล
ดักปลานี่ดักปลาน้องเลย เพราะ
นี่เนี่ยมันอยู่ตรงนั้น
หนาว
นี่เดี๋ยวใส่ขวดเข้าไป ลอง
ปลาดูปลาสิปลาเยอะมาก
เอา พี่พี่ได้ได้เลยนี่ได้ลงไปดักตรงนั้นก่อน ใช่ใช่ใช่ได้ใช่ได้ได้ได้ลงไป
ใช่เมื่อกี้ปลากินเหยือกชายใช่
ใช่เมื่อกี้เห็นปลาโดดใช่ไหม
ใช่อยู่ตรงนั้นนะเห็นไหมชายดูสิกินเหยือกเลย ตรงนี้ลงไปได้
ระวังนะว่าระวังเล่น บอกชายได้ว่าเล่นน้ำเลย
ชายชายเล่นน้ำแล้ว ต้องพีกระโดดขึ้นไปเมื่อกี้เราเราขึ้นไม่ได้เราได้ขึ้นถนนตรงนั้นแทน
น้องมากี่รอบแล้วนี่
มามาสองสามรอบ บอกบางปีไม่ยอมมาวันพีอาบน้ำอยู่ เราก็เลยมาเองซะเลยกับชายสองคน ตอนนี้ลูกก็เป็นสามคนแล้ว อันนี้ยืดได้เลยนะ
มาฟินเอาน้องน้องวินใต้ดีกว่าเอานาวินนี่ดีกว่า
ไม่ให้มีมันคือวินนี่
ให้มาฟินเล่นกับ
มิลามาลิน
นาวินนี่ไหม ให้มาฟินเล่นกับน้องน้องไหม
ไม่ที่ที่ให้เราไปเล่นกับน้องไงแต่แต่แต่วินนี่ชื่อชื่อว่ามิลามาลิน
คืออะไรแล้วอะ
ไม่บอกอ่ะไม่รู้
ให้มาฟินเล่นกับวินนี่ไหม
เอาไปทางนี้ละไปทางนี้ละ
ให้มาฟินเล่นไหมวินตา
เอาไปเล่นด้วยเล่นน้ำท่วมเมื่อวานเมื่อวานต้องไปเล่นน้ำท่วมอะ
ไม่เล่นดี
แต่เพ่
ไม่เล่นดี
เธอเล่นเอง
มาทางนี้
มันมันใส่ใช้ใส่อาหารปลาลงไปในนั้นเลย
นั่นนั่นนะเออ
เหนื่อย
เราฝั่งนู้นมีมาร์กเนี่ยมันโดนมาเต็มเลย เข้าไปในป่าช้ากัน เข้าไปเอาปลากัน เอาเอาระวังปัด
ที่มันลื่นอ่ะเหมือนสไลเดอร์ตรงนี้
ใช่มันเป็นสไลเดอร์เด็กคนชอบมาเล่น มาฟีชอบมาเล่นตรงนี้วางมา
สะพานเลย
ระวังหกลื่นนะ
ลื่นลงมา
บอกชายเลยเมื่อกี้ว่าช่างกับปลาหม้อดูดอยู่
ปลาช่อนกับปลาหม้อดูดตรงนั้น
อืม
กระโดดขึ้นมาแต่มันหาย เมื่อกี้ เห็นอีกแล้วเมื่อกี้กระโดดขึ้นมาน้องเห็นต้องสียังไม่ลองเห็น
อืม
ถือให้ดีนะ
เราก็ใส่นี่เข้าไป
นี่ไงเห็นอาหารปลาไหม
ใส่นี่เข้าไป
เห็นอาหารปลาไหม
เห็น
หยอด ขอหยอดด้วย
อืมพอไปลงน้ำไปเตรียมเอวไปลงน้ำ
ตรงนี้ลึกมาก
ไปลงไปเตรียมเอว
เฮ้ย
นุกปลาดูแล้วนุก
หน่อย
ดูแล้ว
เดี๋ยวไปดักตรงนี้ก่อน ไปถ่ายดาวบนก็ได้
นี่ครับกัมพูชา
ตรงนี้ลึกด้วย
ฮะ
ตรงนี้ลึกด้วย
น้องปิ้งน้องยังปิ้งมากอยู่
อ่า
ที่แต่ว่าพอเริ่มต้องก้าวไม่มีเลย ตรงนั้นเลยมี พอตรงกลางไม่ค่อยมีเลย เป็นมาเล่นวางนั้นไม่ค่อยมีเลย ฮ่ามันยืนของใจเลยแล้ว ไหนน้องเห็นน้องน้องจะเล่นน้ำเดินเลย
เล่นน้ำตรงนั้น ขอแอบเลยเล็กกัน
น้องไปโรงเรียนยัง
ปลาอยู่ที่ก้นชาย
ไหน
น่ามีปลาตัวเล็ก
เออปอตัวเล็กบอกชายเลย
ๆชายปลาตัวเล็กๆอยู่ที่ก้นชายเด็ก ชาย
ครับ
ปลาตัวเล็กๆอยู่ที่ก้นชาย
เดี๋ยวใช้ตดใส่มาเลย
ไม่ให้
เราจะดักปลาตัวเล็กๆนี่แหละ
นั่นไง ไปแล้ว
ไปทางนี้ทางนี้
ไปขึ้นเลย น้องอย่าอย่าไปหูโอเคไหมอย่าวิ่งด้วยเพราะหมามันมีอยู่เดี๋ยวหมามันเห็นเดี๋ยวหมามันยิก
มาตัวไหน
หมาตัวใหญ่
อย่าไปนะ
เอาเรียกตา เอาบอกแล้วว่าใช้ไปไหนแล้ว เอา
ชายอยู่ข้างใต้
น้องมานี่ เดี๋ยวเราจับเด็กมา
อยู่ข้างใต้สะพาน อยู่ตรงนี้ไงอยู่ข้างใต้สะพาน
เอาเอาเอามาลอง
เฮ้ยชายตัวน้อยเหรอ นี่บางเฟียงยืนดูชายตัวน้อย
จะ
ใช่ว่าสูงกว่า เอาบินลงไปแล้วนะ
เดี๋ยวน้องลงมาทางนี้ได้
ตามใจไปทางไหนลงไปตามใจดูว่าลงทางไหนได้
ใช่เข้าไปในนี้แล้วก็ที่ตรงนี้
โอ้ยไปถึงแล้วไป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 ดีกว่า ทางนี้ไปได้น้องไปหาชายได้ไม่ไปเหรอโอเค เดี๋ยวจะติดมานะ มาเร็วมาวิ่งไปด้วยมาเร็ว
มาทางนี้มาทางนี้มาใจอมไม่มา
อะไรกันอ้วก
ลงลง
ตามช่วยด้วยน้องมันต้องวิ่งผิดแล้ว โอ้ยไม่วิ่งผิดแล้ว
มีสาลายมาเลย
อะไรพื้นน้ำมวย ตาลายน้ำมวยน้องระวังมันลื่น
ไปเรื่อยสนุก
ลื่นมองฟินลื่นนี่ ลื่นน้ำดีกว่า
นี่นี่วังปี
นั่นไงลูกปลาน้องอย่าเอาที่ตักมาตักปลาใช่ไหม
นู่น
เดี๋ยวไปก่อนเออมองฟินลืมทำไมไม่มานี่ตักปลาใหม่เนาะ เอามาตักที่อันเล็กๆเอามาตักปลา ใช่ไหม
มานี่มาที่
บอกที่บ้านฟินลืมค่อยเอา
ใช่ดักปลาเร็วเร็ว
นี่ผมจะตาตรงนี้
ตรงนี้โคตรไม่ลึกนะ
ก็ฟินอยากลงน้ำ
ลงไปซะ
อยากลงน้ำด้วย
นะ
โอ้น้องจะน้องจะเล่นน้ำเหรอ
โอ้ยเมื่อกี้
น้องเล่นเล่นตรงนี้แต่ว่าเอาลูกปลากันเลยลูกลูกโอ้
โอ้ยจะตายเลย เดี๋ยวก็ลงได้ไหม
น้องลงได้เหรอ
อ๋อ
ได้ไปลงไว้กันเหรอ
อืม
ปลาลอยโค
อุ้ยลูกปลาดูตาลูก
ลึกอ่ะ
เตรียมเตรียมเตรียมเอาน้องลงลงมาหน่อยมาจากไหน มาตรงนี้
ไม่เอามามันลอยอ่ะ
โอเคไม่เลยนี่ไงโอเค
ใครก็ไม่ใครถูกหลวกให้ตี
โอเคเดือน้องใส่เกลือมาเลย
เนี่ย
มองไปเดือให้ไปเดือ
ไม่
ให้เป็นปลากี่คอไหม
ไม่เอา
ไม่เดี๋ยวมันน้องเลย
ไม่ไม่
เดี๋ยวเล่นนั่งตรงนี้เราเย็น
น้ำหนังตรงนั้นก่อน
เดี๋ยววิ่งไปนางเงือกวิ่งไปนาง
ใช่ ใช่ เอารองเท้าไปไว้ด้านบนได้ไหม
เอาแบบมาเป็นไว้ที่ที่ชายเอาไหมเอาไว้ที่ชายไหม
ไว้
ตัวปีนอ่ะ
ไม่เป็นไร ถ้าถ้าถ้าปีนกันค่อยเอาออก
ให้ใครเอาออก
ตัวเองนั่นแหละระวังเงิน
ลองขึ้นไปเอาอันนั้นมาให้ก่อน ไหนรองเท้าอยู่ไหนเลย
เออให้เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันทำเลย
เอาเอาไปเอามาไปเอามา
ลูกปลาดูท่านู้น ลูกอยู่ว่าคงวันเดียวกินก็เนี่ย แต่มันไปได้เอาไง
ตอนนี้คาด
มา
ถึงกลัวปลาโดนขี้ดิ ก็คือกลัวปลากลัวปลากลัวปลาปลาหมอกับปลาช่อนนับไข่ยังบิน
ไม่เอา
ผมชื่ออะไรตรงน้องนี่
ไม่เอามันจะลงไปเล่นน้ำ
ชื่อชื่อชื่อนี่ไปเอา
ถ้าน้องไอ้ลงน้องมาลงเข็มนี้โอเคไหม อย่าไปตรงนี้น้องไม่ได้มันลึก มันลึกแล้ววินดู
แม่มันคือโตแล้ว
ใช่
ชื่อชื่อตรงนั้นหมด
วินโน่นี่ ได้ไหม
เย็นมาก
ได้
เราตัวเตี้ยเหรอ
ได้ว่าเราตัวเตี้ยแล้ว
อ้ายฉันเห็นปลาด้วย
ไหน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 
นี่
ไหน
ปลามาก
ไหน
น้ำเยอะมาก
โอเคโอเค
ดักว่า
ไหนไหนปลาไปไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้เราพี่ต้องหนักปลา ฉันจะจับปลาจับปลาตกใจ
เอ้า น้องระวังลื่น
เอารองเท้าไปไว้ตรงนี้ไม่เป็น
โอเค
ลื่นนะ อากาศสั่นแล้วมันเย็นมาก
ไม่กล้าไปอ่ะกลัวปิง
ก็ไปตาม
ถ้าสมมติปิงของพวกปิงน้องเอาออกให้มันปิงเนาะ
ไม่เอา
น้องกลัวเหรอ
มันกระจุย
ไอ้ยังปิงว่าเหมือนปลาเลย
อ่ามันกระจุยอ่ะ
ผมเป็นไปนังเนี่ยผมเป็นไปนังอ่ะ
นางเงือกเขาไม่ถีบเท้าแบบนี้มา
โอเคเดี๋ยวทำให้ดู
นางเงือกก็ทำไม ต้องปีนดูนางเงือกต้องไหว ทำไมถึงถีบเท้าด้านไป
น้อง
เพียงกลับเลย
น้องรู้ไหมว่าป้าฟินอยู่ไหน ป้าฟินอยู่ไหนน้องรู้ไหม
ไม่รู้
ป้าฟินอยู่สุขาแล้วก็วันนั้นนะป้าน้องกับตัวลิบอะไปไปเละไปด้วยไปหาป้าฟินด้วย
นู่นกล้องวงจรปิดบางทีนั่นกล้องวงจรปิดนั่น
ใช่ใครใครใครดื้อเขานั้นไอ้ไอ้นั่นแหละมันจะตีเรา ก็มันจะติดใจกูให้ตำรวจใครใครขโมยของคนอื่นไง
เฮ้ยฉันเจอปลา
ไหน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 
นี่นั่นนั่น
นี่มาหามาทีเร็ว
เดี๋ยวน้อง เราจะดักปลาเหรอ แกต้องจับลง
น้องมิตาจับได้แล้ว หลุดเลย
เมื่อกี้ฉันกดจับ
ลืมพาที่มันเป็นอันยาวๆที่มันไม่ตักอ่ะพอวินมีด้วยแล้วก็พอวินลืมพามา
ไม่ต้องไม่ต้องพาหรอก
พามาตักปลาแล้วก็เอาไปเลี้ยงที่บ้าน
ไม่ให้เลี้ยง เราจะเลี้ยง
เมื่อเมื่อวานเบอร์เราได้ได้ปลาไปแล้วตัวนึง
เอายาวเอายาวมาแล้วไง โอเค
อ่าน้อยเดี๋ยวหมายใจก็ไป ลุก
ไปเลย
เห็นแล้ว
เอา
ยังไม่ตรงนี้แหละ
เอาไปดิเอาไปดิ
เราเห็นปลาอยู่ตรงนี้ด้วย
มีใจไปได้โอ้โห
เอา
เห็นปลาอยู่ตรงนี้
เอาเราไปนั่งที่หัวกู
ไม่ไม่
โอ้
เฮ้ยปลาว่ายอยู่ตรงนี้แล้วปลาว่ายไปตรงนู้นปลาว่ายกลับ
ไอ้ยายไปได้มาอะไรเนี่ยมันจะมาด้วย มาเดี๋ยวเลย
ไอ้เช้าไม่รู้มา
โอเคเราต้อง ต้องอยู่ตรงนี้นะโอเคไหม นี่ต้องพ่อพ่อจะเป็นมังกรให้ดู นี่นี่ว่าเป็นปลาโลมเป็นปลาโลมาให้ดู
เอาไปทำอะไรวะ เหมือนทะเลแหละที่มีคลื่นอ่ะ
ว่านางจะไม่รู้เขาไม่ได้ออกมานะ โอ้จริงเหรอ ไม่เลย ว่าไปถึงโอ้ย โอ้น้องเลยนะกีตาร์เลยน้องเที่ยวออกพวกฟีนเลยที่ตัวพี่ชายน้องอ่ะ
มาเราไม่ไปไปแค่ยอมหัวฉัน
ก็เราจะไปหาน้องเลย ไปด้วย ก็
ช่วยเราฉันอยู่ตัวเล็ก เฮ้ยฉันโดนไปแล้วแต่มันรู้เขียวคอ
โอ้น้องเกลียดไหม
ผมไม่เปียก พอแล้วพอแล้วพอแล้วเราเห็นปลา
อุ้ยน้องกีตาร์
อะไร
ลองทำแบบนี้ดู น้องลองทำแบบนี้ดูน้ำใสมากนี่ น้ำเต็มโคตรใสอ่ะเห็นไหมว่าเป็นไหม
ไม่เห็น
นี่นี่นี่ดูดูนี้ น้องขอน้องลองทำดูเห็นไหม
เห็น
อุ้ยใส่น้ำใส
นี่จับมันลาอยู่ในลูกตานะ
น้องจะหายใจน้องก่อน
เราก็รีบหนีแล้ว
ไอ้น้อง เขาว่าคืนนี้ซอมบี้จะหนีเราหาเราขับรถกันหนีเร็ว
ว้า
โอเคถึงที่พักแล้วใช่ไหมมาพี่ขอขอไปเล่นก่อนนะ
ถึงที่ทำแล้วโอ้โห เราเล่นสระน้ำอยู่
นะ เดี๋ยวพินจะหายตัวไปหาน้องโอเคไหม
สัตว์ประหลาด เดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่ถึง มาเร็ว เมื่อกี้ฉันชนก้อนหินเจ็บ
ได้ ระวัง
เธอฉันต้องรีบฉันตกใจเธออย่าหาน้ำ
โอ้ยเห็นปลาตัวใหญ่ด้วย
เธอวังฟิ
น้องเห็นปลาตัวใหญ่ยังเห็นยังน้องมีเลย
ง วังฟิงเห็นไหมน้ำเพิ่มมามี ดูดูบ้าง
ไม่เข้าเลย มาลงเป็นปลาตีคอมาตรงนี้แล้วก็พาหลุดมาโอเค
ไม่เอา
เอาบัว เอาไม่ทำเลยเนาะ แล้วชายน้องทำชายน้องทำแบบชายน้องทำอะไรเห็นเป่าอะไรไม่รู้ทำดู ถามชาย
ใช้เป่าอะไร
ตัวจะทำทำ ชาย ลอยน้ำเหรอ
ชายลอย
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างนั้นเลย
ให้วินให้วินไปหาใจน้องไหม
โอ้ย น้องเฟ่มาเจอจับปลา
น้องตัว เอามาตัวออกมา ฮะ น้องตามันจะว่าไปกับเลย น้องตาหนึ่งสองสาม
ปลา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 
ฮะ
ปลา
ไหน
นี่
น้องตรงนี้เป็นเลย
นี่นี่นี่นู่น
อืมไม่ใช่นี่
โอ้ยดูบังสิดูชายไม่เป็นดูชายดูชายสิ
ป้าหายตัวหมดเลย
ชายหายตัวเหรอ
น้องรู้จักจรวดไหม
ไม่รู้จัก
เดี๋ยววินทำจรวดให้ดู เดี๋ยวนะน้องดูนะ น้องดูวินจะเป็นจรวดให้ดูน้องหนึ่งสองสามเลยนะ
จะหลวดว่าอะไรจะเป็น
ไปเร็วไหมน้องวินตา
ไปไม่ช้าหรอกไปไปไปแค่ถึงโอ้ย
น้องเขาบอกว่าไอ้ชายพาน้องไปเล่นน้ำหรอ
ขี้มูก
ขี้มูก
แค่มาก
เข้มแม่
แค่มากอะไร
เดี๋ยวเอาน้องวินนี่น้องเอาน้องไปน้องวินต้าเขาไปขายหน่อย ให้ไหม
อาจจะว่ายน้ำ
แล้วน้องวินต้าเดี๋ยวน้องวินจะหายตัวไป ไปไปไป น้องฉันอยู่ที่ไหนเอง น้องรู้จักไอ้นั้นไหมน้องรู้จักวิต้าน้องรู้จักไอ้นั้นไหม six seven
เจ๋งมาก
รู้จักไหม
อ๋อเจ็ดสิบเป็นเจ็ดนี่เอง
ที่เป็นหกเจ็ดหกหกเจ็ดอ่ะ เรารู้จักไหม ที่เด็กที่ที่เป็นใบชอบเลยที่เป็นใบเคยพูดคำว่าที่น้องบินบินใบอ่ะ ตัวว่าเอ่ออะไรนะ six seven เฮ้ย
จะขอหน่อย เอาขอที
ไปเลย
ว้า
เราลองพลิกมาไม่ลองกับคุณทำอะไรกัน มาเป็นขอเล่นลาได้ไหมตัวเดียว แล้วมาได้ไปขอขอเล่นด้วยนะ นะ
เอาไปละ
น้องลูกปลาเข้ามาเร็วปลาเข้าเร็ว
ลอยสายอยากดู
ไปมามามาไป
เอาอุ้มหนึ่ง ขี่คอได้ไหม
ขี่คอได้ มา โอ้ยขี่คอนั้นเด็ดตุ้มเลยนะ เอา
อ้าวกลัว
นั่นไงปลาปลาบอกใช้ว่าเปิดเลย
เปิด
นอนเอาไปเลย นอนเห็นยัง
ไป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  เฮ้ยไปเก็บอันนั้นแล้ว
โอ้ลูกปลาเต็มเลยนั่น เอา
ดักป้าดักป้า
ดักเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
ไม่เอาเราแบบนี้ดีกว่า